ใครคนตั้งชื่อให้แชมป์ใจเพชรเนี่ย
ก็
ฉายาเนี่ย
ได้จากนักข่าวนี่แหละพวกนักข่าวคือ
อ่า
ที่ผมได้แชมป์เส้นแรกจากชายน้อยเมืองสุรินทร์ผมโดนนับแปดยกสอง
อันนั้นร้อยสิบสองลุมพินี
เออ
อือฮึ
ยกสองโดนนับแปด ผมสามารถพลิกกลับมาชนะได้
อ๋อ
พอครั้งที่สองชิงแชมป์กับหลังสวน
ครับ
ผมโดนต่อยเมาแล้วเมาอีกจะร่วงแล้วเออร้อยร้อยสิบห้าร้อยสิบห้าหลังสวนเออ
นี่ร้อยสิบแปดละลุมพินี ร้อยสิบห้าอ่า
จะจะลงอยู่แล้วจะเมาจะลงแล้วผมเสือกกลับมาชนะหลังสวนอีก
แล้วก็ได้แชมป์ร้อยสิบห้าด้วย
ร้อยสิบห้าด้วย
ของ
ของลุมพินีครับ
ลุมพินี อ๋อแสดงว่าลุมพินีนี่เป็นทั้งสิบสอง สิบห้า สิบแปดเลย
สิบแปดโนแชมป์โลกมวยไทยผมจำผิดไป
อ๋อแชมป์โลกมวยไทยอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อนี่คือสองไฟต์นั้นเลยได้ฉายาเลย
ครับ
แชมป์ใจเพชรเพราะว่า
ได้ได้ตั้งแต่ชนะชายชายชายน้อยแล้วครับเริ่ม
ตั้งแต่ร้อยสิบสองแล้ว อ๋อ เพราะว่าพลิกเกมด้วยแล้วมีเข็มขัดเป็นเดิมพันด้วยในไฟต์นั้น
ใช่ครับครับ
ใช่ไหมครับอ๋อเนี่ยเป็นที่มาของแชมป์ใจเพชร อยากลุ้นมวยกับผมนะครับฝากไว้ด้วยสองช่องทางนะครับก็สมัคร add ไลน์ไปเลยครับสมัครฟรีมีโบนัสนะครับ แอท ไทเกอร์ตองเก้าอย่าลืมใส่ at ข้างหน้านะครับตามด้วยตัว T ตัว I ตัว G E R เก้าเก้าเก้านะครับมีทั้งมวยมีทั้งฟุตบอลและกีฬาอื่นๆอีกมากมายนะครับครบจบในเว็บเดียวและก็อีกหนึ่งช่องทางผมฝากไว้ก็คือพักยกเอาไว้ออกตัว แอท เอ อี เค แปดหก นะครับ แอท เอ อี เค แปดหก นะครับพร้อมที่จะรับใช้ท่าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ฝากไว้ด้วยสองช่องทางนะครับเล่นเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นผมการันตีเงินของท่านทุกบาททุกสตางค์ไม่มีตกหล่นนะครับย้ำนะครับสองช่องทางผมฝากไว้นะครับ แอท ไทเกอร์ตองเก้าสมัครฟรีมีโบนัสครับครบจบในเว็บเดียวรวมไปถึงพักยกกับเอกชุมพรนะครับ แอท เอ อี เค แปดหก ขอบคุณและสวัสดีครับ